ก็อยากเปิดตัวอยู่รอไปหาเขาอยู่
เฮ้ยเปิดตัวเลยไหนดูหน้าเลย
เปิดห้องดีกว่า
เฮ้ยบูรพาเขิน
แม่งโดนหลุมจอ
เออ
กว่าจะรับได้หือหือด่างอ่ะ
โอ้โห
อยู่กับพี่โค้กนี่
ไม่เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวนี้โหดจัง
เยโด
อุ้ย อันนี้เป็นอะไรอะบูบูรพา
เพิ่งคุยกันพี่
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ผมขอเขาเป็นแฟนอยู่
เขาบอกว่าคนหน้าตาดีอ่ะจะได้แฟนขี้เหร่แต่ถ้าคนหน้าตา จะได้แฟนสวย
เยโดไงไงไงชอบป่ะ
เปิดตัวเลยดีกว่า
ยัง
ฮะ
ก็อยากเปิดตัวอยู่รอไปหาเขาอยู่
เฮ้ยเปิดตัวเลยไหนดูหน้าเลย
เปิดห้องดีกว่า
เฮ้ยบูรพาเขิน
แม่งโดนหลุมจอ
เออ ทรงทรงนี้คือชอบไหมชอบบูรพาทรงนี้ไหมทรงผมอะ
ชอบเขา
ชอบป่ะ
ชอบขำตลอดเลยนะ ยิ้มไม่หุบเลยพี่เนาะ หน้าบานเลยนะ <laughs> เอาพูดอะไรไม่ออกเอาเขิน
<laughs> เขินจริงวะเขินจริงวะ
เขินพี่น้องเขิน
เออ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านฉางค่ะ
อ๋อระยองเหรออืมแถวบ้านเลยนี่
แถว แถวนู้นแหละแถวบ้านผมเลย ใช่พี่
เอาละ ซาเวียแล้ว
โอเคใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรไปใหม่
นี่
จุ๊บด้วย
เยโด
บ๊ายบาย
เฮ้ยตัวเล็กตัวน้อยแน่นอนหรอบูรพา
พี่เอาหน่อยดี
เอาดีอาถามตรงๆเลยคุยตอนนี้กี่กี่คนแล้วที่คุยคุยอยู่
ก็ไม่ใช่เขามีก็มีพวกมาเล่นมาอะไรเขามาส่งนู่นส่งนี่ให้ดูให้ที่ผม แต่ผมไม่ได้คิดอะไร
จริงอ่ะสาบาน
เขาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับผม ผมรู้ว่าเขาไม่คิดอะไรกับผมอยู่แล้ว
เพราะอะไรเราคิดอย่างนั้นนะ
ผมไม่รอไง
อืมใช่เปล่า
ใช่ดิพี่ผมไม่รอ ผมก็ต้อง ผมไม่ได้เลือกหรอกแต่คนนี้มันก็เขาก็คุยกับผมดีผมเมื่อกี้อะ คุยดีไม่เจ้าชู้ทรงฮาฮาเหมือนกันส่วนสูงได้เอวได้
อืม อืมสเปคแบบไหนสเปคแบบไหนบอกหน่อยบอกบอกบอก เอฟ ซี ดิสเปคแบบไหน
สเปคก็สูงสูงไงพี่มาร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ยอืมแล้วก็หุ่นเรียวๆตัวเอสเลยทรงนั้นเลย
เนี่ย อ่า เหรอ
นมไม่ต้องใหญ่อะปกติพี่
อืม
ผมชอบอย่างนี้
เหรอผิวว่าผิว
ก็ขาวขาวไง
ผมผมสั้นผมยาว
ยาวก็ได้สั้นก็ได้พี่
หูซ้ายกี่ข้าง
ได้หมด ข้างเดียว
อืมโอเค
<laughs>
โอ้สเปครู้แล้วนะใครทักมาทักมาได้เลยสเปคนั้นเนี่ย
อืมใช่
ติดหมด
ติดเอ้ย ครับก็เดี๋ยวเกมอีก แอบแซบได้อยู่ หลุมจอ